สวัสดีครับ ผมนำพลหมูย่างเกาหลี ได้มีโอกาสนำคลิป สวยๆถนน ด่านชายแดนห้วยโก๋นที่จะเข้าไปด่านน้ำเงินที่เมืองเงินแขวงเชียงบุรีมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีนั้นดูกันนะครับว่า ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว หลายคนอยากจะไปเที่ยวสปป.ลาว แต่ว่าไม่แน่ใจเอ๊ะถนนมันไปได้ไหมถนนดีไหม เมื่อก่อน ถนนตรงนี้นะครับก็มีอยู่แล้วนะครับเป็นถนนวิ่งสวนถนนคือฝั่งละเลนนะครับด้านซ้ายเลนขวาเลน ก็เป็นปกตินะครับของด่านชายแดนห้วยโก๋นแต่ตอนนี้ เนื่องจากถนนเส้นนี้ได้รับงบประมาณมาให้ ทำใหม่นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ทำไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับคำนวณดูนะครับช่วยกันคำนวณดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม นะครับ ดู ว่าตอนนี้ก็สะดวกสบายกว่าเดิมแต่ว่าก็บางช่วงบางตอนก็ต้องระมัดระวัง เพราะการก่อสร้างนั้นยังดำเนินการอยู่ไม่ใช่ว่า ถนนจะเป็นสมบูรณ์แบบแบบนี้ทุกที่ บางช่วงบางตอนก็ยังไม่ได้ขยายเลย เพราะว่าเนื่องจากติดขัดปัญหาเรื่องการเวนคืน แต่ แถวที่ไม่ใช่บ้านคนนะครับเป็นป่าเป็นเขาก็ได้รับการขยายเรียบร้อยแล้ว อย่างที่เห็นก็มีรถบรรทุกวิ่งกันได้ปกติ วิ่งได้ดีกว่าเมื่อก่อนแต่ก็อย่างว่าต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่ากำลังก่อสร้างอยู่บางทีก็ต้อง วิ่งเลนเดียวเป็นวิ่งสวนก่อน เดี๋ยวก็ไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อน แต่ตอนนี้นะครับก็บางช่วงบางตอนก็อย่างที่เห็นและก็บางช่วงบางตอนก็เป็นฝุ่นดินแดงอยู่แต่ก็ไม่ได้เป็นฝุ่น การก่อสร้างก็มีการรดน้ำฉีดน้ำอัดหน้าดินขึ้นมาเรื่อยๆ มาอัปเดตกันนะครับว่าถนนเป็นยังไงหลายคนอยากจะไปแต่ว่า ติดที่ว่า ไม่รู้เส้นทาง ว่าถนนจะไปได้ไหม เป็นฝุ่นไหม คดเคี้ยวไหมอันตรายไหมครับเขาบอกว่า
อันนี้นะครับ
สบายสบายนะครับถนนไป ด่านห้วยโก๋น ก็ต้องบอกว่าหาก ท่านไหนไปนะครับจากจังหวัดแพร่นะครับแพร่น่าน อย่าใช้เส้นทางอื่นนะครับใช้เส้นทางหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งที่เป็นหนึ่งศูนย์แปดเดิมนะครับ ตอนนี้ จี พี เอส เราขึ้นหนึ่งศูนย์หนึ่ง อย่าเข้าในบ้านแวะเข้าไปนะครับตาม Siri ตาม จี พี เอส ที่เขาบอกให้เราแวะเข้าไปนะครับจับไปเลยนะครับวิ่งเส้นตรงอย่างเดียวแม้ท่านจะแวะเข้าไปตาม Siri ที่นำทาง จี พี เอส นำทางนะครับ Google Map ก็ออกมาหนึ่งศูนย์หนึ่งเหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมติดตามคลิปต่อไปจากนำพลนะครับ